ทอศิลป์ถิ่นไทยเท่ ผ้าเผ่าดีไซน์เก๋ ร้อยรำออนรันเวย์ แดนดินเก๋สี่เผ่าไทย
ชัยโยชัยโยชัยโยนะคะ เข้า News Update ของเราในวันนี้
อะไรเอ่ย
ครับ
ด้วยความพิเศษคือเฉลิมฉลอง
ค่ะ
ยี่สิบสอง ปี บริษัท Mark in Media จำกัด และบริษัทในเครือนั่นก็คือ สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment จำกัดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองก็มีเคล็ดลับสุขภาพดีมาฝากกันนะคะ
ค่ะ ค่ะเป็นเมนูคู่ครัวคนไทยที่จะช่วยลดไขมันในเลือดนะคะ
นั่นก็คือ อู้
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับพบกับพวกเราในรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
ะ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันนะคะกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
และแน่นอนครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณมอบให้กับทุกโชว์แบบนี้ครับ
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะ
ค่ะกรอบเงินสุดปัง
ครับผม สุดปังพลัง
สุดปัง
พลัง
ฮอต
พลังฮอตกรอบทอง
ฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
โอ้โห
ะ
เรียกว่าลุ้นแบบนี้ก็เป็นประจำเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับแล้ววันนี้ครับโชว์ของเราว่าด้วยเรื่องของแฟชั่นครับ
หุยแฟชั่นอยากเป็นนางแบบค่ะอยากเป็นนางแบบพอดีเลย
อา
อยากเป็นนางแบบไหม
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้างั้นผมต้องขอดูก่อนครับว่าท่าโพสของทั้งคู่เป็นยังไงครับ
อุ๊ยได้เลย
ได้ค่ะจัดไปกล้อง
เป็นยังไงครับ
อ่ะพี่ปอเดินมาเลยค่ะ
ไหนคะเอามาเลยค่ะ
ดนตรีมาด้วย
ดีครับ
นี่ค่ะ
โพสครับดีครับอ่าทางนี้โพสครับดีครับ แต่ผมว่าอย่าดีกว่าครับ
เป็นไงเป็นไงเอาทำไมคะ
ดีครับแต่ผมว่าอย่าดีกว่าเพราะว่าเราปล่อยให้มืออาชีพเขาทำดีกว่าเนื่องจากว่าวันนี้นะครับโชว์ของเราเนี่ยเป็นการเอาผ้าจากจังหวัดศรีสะเกษมาทำเป็น
อ่า โอ
ค่ะ
แฟชั่นโชว์ครับ
้ ค่ะออกมาจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะมันลุ้นความเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะคนตัดสินรออยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ก๊อฟค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ ตกลงวันนี้จะให้ผมตัดสินพิธีกรหรือตัดสินโชว์กันแน่ แต่ไม่เป็นไรครับ มาถึงระดับนี้แล้ว พร้อมตัดสินทุกรูปแบบจัดมาเลยครับ
นี
ได้เลย่ครับโอ้อาจารย์ก๊อฟพูดถึงขนาดนี้เดี๋ยวผมจะจัดให้เลยนะครับแต่งั้นเราไปพบกับโชว์ที่ชื่อว่าสี่เผ่าไทยศรีสะเกษแฟชั่นศิลปะสร้างสรรค์ในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บ
ค่ะ
โชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
โอ้โห
สวยงามโอ
น่ารั้กมากค่ะ
จัดเต็มมากๆครับ
น่ารักจริง ๆ นะคะ สามร้อยสิบสาม New Show ขอต้อนรับน้องอัตตา น้องคาร่า น้องหอมน้ำ น้องนาอิฟ น้องเจ้าขา น้องอองตอง น้องโอ๊ต และน้องพลอย จากสี่เผ่าไทยศรีสะเกษแฟชั่นศิลป์สร้างสรรค์
Verbena Kids Thailand
สวัสดี
โอ้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โหสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นแล้วสดใส
โอ้โห ต้องบอกว่านี่คือออกอากาศสด
ใช่
ครับ
แล้วน้องตัวเล็ก
ค่ะ
แล้วก็ต้องจำ blocking จำคิวตัวเองเป็นการเดินแฟชั่นโชว์ผสมผสานกับการร่ายรำด้วย
ใช่ครับ ใช่
ใช่
แปลกตา
ครับ
ค่ะ
มาก ๆ
เดี๋ยวต้อง
และ
ค่ะ
มาถามน้องๆก่อนเลยครับว่าโชว์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
หนูและเพื่อนๆ ร่วมกันออกแบบโปรเจกต์นี้ เพราะชื่นชอบในศิลปะพื้นบ้าน เลยชวนเพื่อนๆ มาออกแบบโปรเจกต์นี้ค่ะ
อ
อ่
โอ้โ
า แน่น
า
ห
อนนะคะ เก่งมาก ๆ เลย แล้วก็ชุดก็สวยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะลวดลายของผ้ามีหลากหลายมาก ก็คือมี สี่ ชาติพันธุ์เลยนะคะ
ใช่ครับ ก็จะประกอบไปด้วยเขมร ส่วย ลาว เยอนะครับ ก็จะเป็น
อืม
ชนเผ่าชาติพันธุ์ส่วนหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษครับ
อา
โอเคครับโอ้โหสวยงามขนาดนี้อาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมวักทองครับ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ว้าว เห็นโชว์แล้วขอให้คำคมมักทองครับว่า ทอศิลป์ถิ่นไทยเท่ ผ้าเผ่า ดีไซน์เก๋ ร้อยรำ ออนรันเวย์ แดนดินเก๋ สี่เผ่าไทย
โอ้โห
เย้
เขาเรียกว่าเป็นการร่ายรำบนรันเวย์ โอ้โหอาจารย์ออกแบบคำคมว่าทองได้เท่มาก
ครับ
เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าตามให้กำลังใจน้อง ๆ กันต่อในช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ากับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
เย้
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
ว้าวว้าวว้าวว้า
กลับเข้าสู่
ว
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับชื่อชุดการแสดงที่มีชื่อว่าสี่เผ่าไทยศรีสะเกษแฟชั่นศิลป์สร้างสรรค์นะคะ ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบและควบคุมการแสดงโดยคุณประสิทธิ์ศรีมา ซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้แล้วมาพร้อมน้องพลอยและก็น้องโอ๊ตตัวแทนเพื่อนๆด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะบอกว่าโชว์ชุดนี้เนี่ยเป็นที่ประทับใจนะ เหมือนที่อาจารย์ก๊อฟพูด
ครับ
บอกว่ามีการร่ายรำบนรันเวย์เดินแบบไปด้วยรำไปด้วยผสมผสาน
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ที่เราได้เห็นโชว์นี้เพราะความไม่ยอมแพ้ของ Verbena Kids Thailand เคยมาที่รายการครั้งหนึ่งแล้ว
<laughs>
แล้ววันนั้นได้รับสุดปังไป
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าไม่ได้ไม่ยอมต้องมาคว้าซูเปอร์ให้ได้จริงหรือเปล่าคะ
อ่าจริงค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วก็คือได้อะไรนะได้คำคอมเมนต์จากอาจารย์ไปเยอะค่ะแล้ว
ค่ะ
ครับ
รอบนี้ก็เลยมาแก้มือใหม่ให้เด็กๆได้แบบว่าได้แสดงศักยภาพมากขึ้นอย่าง
อือฮึ อ
ครับซึ่งคราวที่แล้วที่
เงี้ยค่ะ
า
มาเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเราไปดูภาพวันนั้นกันครับ
ค่ะ อาไปดูกันค่ะ
นี่
นี่คือภาพที่มาแสดงวันนั้น แล้วได้สุดปังไป
ตอนนั้นได้สุด
ผมชอบน้องโสแรก มันคือไอเดียใหม่ที่เข้ามาก็คือการกางร่มการเต้นโดยใช้ดนตรีไทย เต้นผสมผสานนำโชว์ แต่งชุดไทยและใช้ผ้าขาวม้าผมชอบนั่นที่สุด แต่มันไม่ได้อยู่ในลายของแฟชั่นนี้แหละ ต้องขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้สมบูรณ์แบบนะครับ เยี่ยมจริงแต่ขอให้สุดปังพลังฮอตนะครับ
อาวันนั้นอาจารย์มีแต่แล้วก็มีข้อแนะนำคอมเมนต์ด้วย
ครับ ก็เลยเอากลับไปพัฒนา
ค่ะ แล้วสุดท้ายวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราให้กำลังใจว่าวันนี้จะคว้าซูเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่
อืม ครับ
เริ่มกลั่นข้อมูลกันเลย
ต้องเริ่มเลยครับว่าอยากรู้มากเพราะชุดสวยมากๆ เสน่ห์ของชุดที่ใส่เนี่ยมาจากชาติพันธุ์ไหนบ้าง แล้วก็มีเอกลักษณ์ยังไงบ้างครับ
อ่าเป็นผ้าของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็คือจะประกอบไปด้วยชนชาติพันธุ์ต่างๆนะครับแต่ว่าจะมีทั้งหมดทั้งหมดสี่เผ่านะครับก็ประกอบไปด้วยเขมรส่วยแล้วก็ลาวแล้วก็เยอครับใช่ครับ
อืม
ซึ่งเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือส่วนไหนคะที่เห็นเด่นชัดที่สุด
ก็ จริงๆก็จะเป็นลายขีดของผ้าครับเพราะว่าผ้าภาคอีสานนั้นก็จะมีการขีดที่แตกต่างกันออกไปครับก็จะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าความภูมิปัญญาของชาวบ้านในสมัยก่อน
อ๋อ
แล้วแล้ว
ครับ
reference ชุดมาจากไหนครับ
อ่า reference ชุดนะครับก็คืออยากเอาความเป็นปัจจุบันกับความเป็นผ้าพื้นเมือง
อืม
อา
มารวมตัวกันให้มีความทันสมัยแล้วก็เป็นสมัยนิยมมากขึ้นด้วยครับ
อาครับผม
อืม แล้วในฐานะผู้แสดงแบบรู้สึกอย่างไรกับความเป็นชนชาติพันธุ์และความเป็นไทยของเราในรูปแบบวัฒนธรรมท้องถิ่นคะ
รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้นำผ้ามาดีไซน์ให้มีความเก๋ค่ะ
เห็นน้องๆเดินแบบเนี่ยมีน้องเล็กสุดกี่ขวบคะ
อืม
อ่าก็จะอยู่ที่สี่ขวบครับใช่ครับ
อยู่สี่ขวบนะเมื่อสักครู่เดินแบบสี่ขวบ
สี่ขวบน่ารักมากๆครับ
แล้วเขาจำ blocking ได้ แล้วเขาจำคิวออกเข้าได้
ใช่
แล้วนี่คือออกอากาศสดไม่มี take ไม่มี cut นะคะ
ใช่ครับอ่าต้องถามครูหน่อยครับว่าทำไมครับถึงเลือกเรื่องราวของจังหวัดศรีสะเกษมามาทำเป็นโชว์ชุดนี้
อะฮะค่ะจากที่ผ่านมาเราเอ่อก็คือ Verbena เนี่ยเราจะนำภาพของศรีสะเกษทั้งหมดเลยคือแต่เป็นมันจะเป็นใน
อืม
part ของ part ย่อยซึ่งรอบนี้ก็ได้นำมาเป็นของ part ใหญ่คือชนชาติพันธุ์อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นชนชาติพันธุ์ว่าจังหวัดศรีสะเกษมีทั้งหมดสี่เผ่าไทยอย่างเงี้ยครับก็เลยบอกว่าเอามาเล่าเรื่องให้เด็กๆใส่แล้วก็เด็กๆก็ได้เริ่มการออกแบบมาเป็นเอ่อโชว์ของชุดนี้ครับ
ค่ะ ฝึกน้องๆยากไหมคะ เพราะเล็กสุดสี่ขวบห้าหกขวบ เล่าบรรยากาศตอนฝึกซ้อมกับน้องๆหน่อยค่ะ
ตอนฝึกซ้อมช่วงแรกก
มีน้องคนไหนอะไรยังไงตั้งใจมีใครงอแงอะไร
็
เห็นว่าเพิ่งซ้อมครบทีมเมื่อวานเองนะครับ
บ้างไหมคะ อา
อะฮะใช่ใช่ค่ะก็คือว่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมาจากจังหวัดจันทบุรีชลบุรีกันบ้างซึ่งคิวเราก็จะไม่ตรงกัน
มาหลากหลายจังหวัดแล้วน้องมีความพยายามมากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ความพยายามให้เต็มร้อยเลยค่ะใช่
โอ้โฮ เอาปรบมือให้น้องๆตัวเล็กๆของเรา เดี๋ยว เดี๋ยวจะมารวมพลกันตรงนี้ เดี๋ยวเชิญน้องๆมาเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งจะได้เห็นความน่ารัก นางแบบนายแบบตัวเล็กของเราค่ะ
อา
และนี่คือการกลั่นข้อมูลในวันนี
ครั้บ ถึงเวลาแล้วครับที่อาจารย์ก๊อฟจะต้องขยายคำคมวรรคทองที่ว่าทอศิลป์ถิ่นไทยเท่ผ้าผ้าเผ่าดีไซน์เก๋ร้อยลำออนรันเวย์แดนดินเก๋สี่เผ่าไทยช่วยขยายคำคมวรรคทองวิเคราะห์และตัดสินครับ
เชิญค่ะ
จุดแรกก่อนนะครับว่าโชว์ชุดนี้นั้นเป็นโชว์ที่ผสมผสานระหว่างการแสดงซึ่งดูออกเป็นนาฏศิลป์ และก็เป็นการออกแบบดีไซน์เอาผ้าไทยมาประยุกต์ให้เป็นแฟชั่นสไตล์โมเดิร์นและก็เป็นการเดินแบบโดยเด็กๆ เพราะฉะนั้นจุดนี้เองก็จะตีความได้ว่าเป็นเรื่องของแฟชั่น ซึ่งอยู่ใน หนึ่ง เอฟ ของ Soft Power ปกติแล้วเนี่ยนะครับศรีสะเกษเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาปีละประมาณล้านกว่าคน และรายได้จากการท่องเที่ยวก็เกือบ สองพัน ล้านบาท ดังนั้นการนำโชว์ของจังหวัดศรีสะเกษสี่เผ่า คนท้องถิ่นนั้นก็เป็นการที่จะโปรโมทสินค้า โอท็อป ของศรีสะเกษ การนำมาประยุกต์ เกี่ยวกับการออกแบบแฟชั่นก็เป็นการสะท้อนถึงความเป็นดีไซเนอร์ของคนไทยที่สามารถเอาวัฒนธรรมผสมผสานกับความเป็นโมเดิร์นได้และแน่นอนครับว่าการนำเสนอโดยมีการนำนาฏศิลป์มาประยุกต์กับการเดินแฟชั่นก็ถือว่าเป็นการทำได้ดี แต่การตัดสินในครั้งนี้นั้นจะต้องตัดสินว่าโชว์ชุดนี้โดยคณะนี้มาที่นี่เป็นครั้งที่สี่ และรูปแบบการแสดงนั้นก็เป็นการแสดงใน pattern กรอบที่ทำมาทั้งสามครั้ง เพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้นั้นได้เป็นการผสมผสานที่ดีอยู่แล้วนะครับที่เคยได้ซุปเปอร์สุดปังไปแล้วสองครั้งและได้สุดปังไปหนึ่งครั้ง โชว์ชุดนี้จึงเป็นโชว์ที่ท้าทายมากว่าจะทะลุกรอบมาตรฐานเดิมและเข้าสู่ระดับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่ โชว์ชุดนี้นั้นถ้าดูแล้วเป็นโชว์ที่ยึดตามมาตรฐานเดิมซึ่งดีเป็นปกติอยู่แล้วเหมือนสองครั้งแรกที่ได้ซุปเปอร์และอีกหนึ่งครั้งที่ได้สุดปังเป็นโชว์ที่ดีครับแต่ความแปลกใหม่ที่นำเสนอออกมานั้นไม่ได้มีความแปลกใหม่เพิ่มเติมผลิตภัณฑ์แฟชั่นดีมากการเดินแบบดีมากและก็รูปแบบการเปิดงานดีมากแต่เป็นการเปิดตัวในมาตรฐานเดิมเพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาล่ะได้อะไรมาลุ้นกันเชิญค่ะ
พูดแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นแทนเลย
อาจารย์บอกว่าดีเป็นปกติอาจารย์อาจจะอยากจะเห็นอะไรที่
แต่อยู่ในมาตรฐาน
อ่าจะอยู่ในมาตรฐานมัน
มาตรฐานเดิมซึ่งอาจารย์ก็บอกว่า
มันเป็นไปได้ทั้งคู่ไม่มันเป็นไปได้ทั้งคู่ต้องลุ้นต้องลุ้นเมื่อกี้แอบแบบลุ้นกับทีมงานว่าจะได้อะไร
ดีอยู่แล้ว ลุ้น ลุ้น เมื่อกี้ฟังแล้วลุ้นมากครับ
เอาตามที่อาจารย์แบบว่าวิเคราะห์เนี่ยเราลุ้นนะเนี่ย
เอาละ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค
อ่า
เย้
รับ
โอ้โหตื่นเต้นแทนเลย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
อ่าขอเชิญน้องโยครับ
ขอบคุณค่ะเชิญน้องโยค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ
สุดยอดครับ
ให้น้องๆน้องๆมาข้างหน้าด้วยนะคะ
อ่าเข้ามาเข้ามาค่ะ
อ่าน้องรับด้วย
เก่งมากๆเก่งมาก
เข้ามาลูกมาเข้ามาเลย
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
ๆอ่า นิวส์อัปเดตแล้วก็รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
วันนี้ร่วมกันภาคภูมิใจกับนางแบบนายแบบตัวน้อยๆและการคิดสร้างสรรค์สี่เผ่าไทยศรีสะเกษแฟชั่นศิลป์สร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ของเราวันนี้รับไปค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
โย
อ้า
ชัยโยชัยโยชัยโยนะคะ เข้า News Update ของเราในวันนี้
อะไรเอ่ย
ครับ
ด้วยความพิเศษคือเฉลิมฉลอง
ค่ะ
ยี่สิบสอง ปี บริษัท Mark in Media จำกัด และบริษัทในเครือนั่นก็คือ สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment จำกัดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับบริษัท Mark in Media จำกัดภายใต้การบริหารของคุณธนินวัฒน์พัฒนาวิริยคุณและดรวิรินทิรานาทองบ่อจรัสนะครับได้จัดพิธีฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบครับ ยี่สิบสอง ปีของการก่อตั้งบริษัทและก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสาม อย่างภาคภูมิโดยภายในงานนะครับได้มีพิธีบวงสรวงครับและสวดเจริญพระพระพุทธมนต์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้บริหารพนักงานและก็องค์กรครับ
ซึ่งภายในงานก็เต็มไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจและกำลังใจของทีมงานทุกๆคนนะคะ ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้านะคะ ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ให้ บริษัทมาร์คอินมีเดียจำกัดดำเนินธุรกิจด้านสื่อสารมวลชนด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่น เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างสื่อที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ทั้งสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม และเยาวชนด้วย ซึ่งบริษัทในเครือก็คือบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด เชี่ยวชาญด้านการผลิตและวางแผนสื่อครบวงจร บริษัท Fresh Prosperity จำกัดดำเนินธุรกิจด้านการจัดจำหน่ายสินค้า และเป็นศูนย์รวมสุขภาพความงามและการศึกษาในนามสถานีรักโลกค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานและความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ในทุกช่องทางสื่อออนไลน์ของทุกแพลตฟอร์มของสถานีรักโลกนะคะ เพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมานะคะ ขอขอบพระคุณพันธมิตรทุกองค์กรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาชน ที่เราได้เดินทางไปทำกิจกรรมร่วมกับทุกๆท่านทั่วประเทศเลยค่ะ กับกิจกรรม
ครับ
ซี เอส อาร์ ด้วยนะคะ เรามีวันนี้ได้เพราะแฟนๆ ให้กำลังใจนะคะ ทั้งแฟนข่าวของเราแล้วก็องค์กรพันธมิตรที่เห็นความสำคัญถึงความตั้งใจนี้ ขอบพระคุณทุกท่านและเรายังคงมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไป เป็นสื่อสร้างสรรค์เป็นสื่อน้ำดีให้กับสังคมไทยตลอดไปค่ะ
ครับผมอ่านั่นก็คือ
ค่ะ
News Update ครับและเดี๋ยวช่วงหน้ารักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาเราจะไปดูเมนูคู่ควรไทยลดไขมันในเลือดกับตราแม่ครัวไปพบกันในช่วงรักสุขภาพ
ว้า ว
สามร้อยสิบองศาค่
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ
สามร้อยสิบองศาค่
สามร้อยหกสิบองศา
เชิญคุณปูเลยค่ะ
ะ
วันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ
มาพร้อมกับ ตราแม่ครัวตราฉลากทอง
ครับ
และตราแม่ครัวฉลากทอ
เย
ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยอยู่คู่ครัวคนไทยมายาวนาน สี่สิบ กว่าปีนะคะชูโรงด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวค่ะ
ครับ
ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองนะคะ และแน่นอนค่ะ แป้งทอดกรอบตราฉลากทอง ทุกเมนูกรอบอร่อยได้ด้วยตราฉลากทองค่ะ
อืมซึ่งวันนี้ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัว
อืม
ค่ะ
ฉลากทองก็มีเคล็ดลับสุขภาพดีมาฝากกันนะคะ
ค่ะเป็นเมนูคู่ครัวคนไทยที่จะช่วยลดไขมันในเลือดนะคะเพราะว่าภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยเป็นโรคเงียบที่คนไทยเกินครึ่งค่ะ
นั่นก็คือ อู้
เป็นโดยไม่รู้ตัวนะคะซึ่ง
ครับ
อืม
จากการรายงานการตรวจสุขภาพของคนไทยล่าสุดก็พบว่าคนไทย ห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
หรือว่า เกือบ สามสิบแปด ล้านคนเลยนะคะ มีคอเลสเตอรอลในเลือดผิดปกติค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผู้หญิงก็มีแนวโน้มที่เป็นมากกว่าผู้ชายด้วยนะคะโดยทุกๆ
อืม อืม
สี่ คนจะมี หนึ่ง คนค่ะ ที่มีคอเลสเตอรอลในระดับอันตรายนะคะ
ค่ะ
และมีการสำรวจด้วยค่ะ ทางสสสก็เคยสำรวจว่ากลุ่มบุคลากรที่ทำงานในรัฐสภา ปีหกหก
ครับ
นะคะ บอกว่าพบมากถึง หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คือนั่งประชุมทั้งวันด้วย
มีไขมันในเลือดสูงนะคะซึ่ง
อืม
อืม
แสดงให้เห็นถึงว่าคนที่ทำงานในออฟฟิศนานๆแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่มีไขมันในเลือดสูงนั่นเองค่ะ โรคนี้มักจะไม่แสดงอาการนะคะทำให้หลายคนละเลย แล้วก็ทั้งที่ว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจมากๆนะคะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของโรคหลายๆโรคไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด
อืม
แล้วก็โรคไตเป็นต้นนะคะ อาหารที่ก่อให้เกิดไขมันในเลือดสูงเราทราบกันดีค่ะ ของมันของทอดของหวานแบบนี้นะคะ เราจะต้องควบคุมแล้วก็เลี่ยงให้มากที่สุดนะคะวันนี้ก็เลยมีวิธีการเลี่ยงโดยการที่เราจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
กินผักแล้วก็กินสมุนไพร เพราะว่าคุณหมอแนะนำว่าในอดีตนะคะ คนไทยเนี่ยคือใช้การกินผักแล้วก็สมุนไพรทำให้
ค่ะ
อืม
สุขภาพแข็งแรง คุณตาคุณยายเราแข็งแรงนะคะ
ครับ
เพื่อปรับสมดุลร่างกายนั่นเองค่ะ ในเรื่องของผักแล้วก็สมุนไพร ซึ่งมีหลายชนิดนะคะ ช่วยลดไขมันในเลือดได้ตามธรรมชาติ
อืม
วันนี้ก็เลยมีเมนูที่ประกอบไปด้วยนี่เลยวัตถุดิบหลักค่ะ
อื้อฮือ
ตะลิงปลิงอ่าตะลิงปลิงหรือว่าทางใต้เรียกว่ามุงมังนะคะ ตะลิงปลิงเนี่ยมีวิตามินซีสูงมาก
อืม
แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ที่สำคัญคือลดไขมันในเลือดนั่นเองค่ะ และวันนี้ก็เลยนำมาฝากกันนะคะว่าเวลาเรากินก็ต้องกินคู่กับผักเคียงต่างๆ ด้วยไม่ว่าจะเป็นใบมันปู
อย่างใบมันปูนี่ลดความดันโลหิตนะคะ
ใช่ค่ะ
เสริมการไหลเวียนเลือดมะเขือเปราะม่วงก็จะลดอักเสบคุมระดับไขมัน
ใช่ค่ะ
แตงกวาก็ลดบวมขับของเสียในร่างกายให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะ เรียกว่าในหนึ่งสัปดาห์ควรจะมี สองถึงสาม วันเลือกทานเมนูไขมันต่ำอย่างนี้เป็นต้นจะมาต้มนึ่งอบยำได้หมดใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเชฟอาร์ตทำเมนูนี้ค่ะ
อ่า
น้ำชุบมุงมังอ่าไป
ไปดูกัน
โอ้โ
ดูกันนะ
เลย
ฮ
คะ
มีภาพของเชฟอาร์ต
น้ำชุบก็คือน้ำพริกนั่นแหละนะคะเขาเรียกว่าน้ำชุบนะคะ
น่ากินมาก
ส่วนผสมขั้นตอนการทำไปดู
ครับ
ค่ะ
ได้ที่ Facebook ตราแม่ครัวนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ จะบอกทุกขั้นตอนเลยค่ะ ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง และน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทอง รวมถึงแป้งทอดกรอบตราฉลากทองด้วยนะคะ ติดตามเมนูอื่นๆได้ที่ Facebook และ YouTube ตราแม่ครัว
ใช่
อื้อ
ขอบคุณตราแม่
ค่ะ
ฮือ
ครัวมากๆ ปรบมือให้กับตราแม่ครัวของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
เย้ ซึ่งขั้นตอนนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นภาพไล่ไปเลยนะคะ ที่เชฟอาร์ตตั้งแต่
อ่
ครับ
สับตะลิงปลิงเลยนะ
า
ครับ โอ้โฮ
แล้วก็สับ
อ่าเดี๋ยว
นี่น่ากินมาก
หอย
ๆ
น่ากินมากน้ำลายไหลเลยน้ำลายไหลเลย
สับสับหอมแดงด้วยนะคะ นี่ก็วัตถุดิบก็ที่เป็นเนื้อของเขาก็คือเป็นเป็นกุ้งนะคะ
อือหือ
ครับ เนี่ยเราก็ต้องกินกับผักเคียง
อ่ากุ้งลวก อ่าแบบนี้
ครับผม
อืมนี่คือเมนูลดไขมันนะ
ใช่
อ่า
ใช่
ครับ
แล้วก็มีข้อมูลแล้วว่าถ้าเป็นบุคคลที่นั่งทำงานนานๆตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาคเอกชนภาคราชการก็เช่นเดียวกันนะคะก็ต้องดูแล
ค่ะ พนักงานออฟฟิศนี่แหละนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คะแต่ทีนี้ก็คือเมนูเรื่องของผักแล้วก็ผลไม้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะคะสำหรับสุขภาพค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งทุกเมนูจะอร่อยได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองนะคะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน สี่สิบ กว่าปีค่ะผ่านการผลิตด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัยใส่ใจผู้บริโภคและตอนนี้ล่าสุดเลยโดยเฉพาะซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ค่ะ
น้องเบลล่าน้องเบลล่ารานีของเราบอก love สุดๆไปเลยนะคะ
ค่ะ love สุดๆ เพราะว่าทุกเมนูอร่อยได้นะคะ อยู่คู่ครัวคุณไทยแล้วก็อยู่กับทุกช่วงชีวิตของทุก
อ่า
ใช่
คนจริงๆ
ขอบคุณตราแม่ครัวค่ะตอน
แล้วครับ
ใช่ค่ะ
นี้เราเชิญไปทางนี้เลยนะคะขอเชิญน้องๆนักแสดงนะคะที่วันนี้มาร่วมแสดงซ่าแซบโชว์กับพวกเรานะคะ
อา เชิญครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตัวเล็กๆนางแบบนายแบบของเราวันนี้คว้า
น่ารักมาก ๆ เก่งมาก ๆครับทุกคนเชิญ
อ่าคว้าซุปเปอร์
ชุดก็
ครับ
สุดปังไปนะคะ
สวยด้วยนะคะเป็นชุดชาติพันธุ์นะคะ สี่เผ่าไทยที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ค่ะแล้วเราก็รอโชว์แบบนี้จากท่านผู้ชมค่ะจะมาเป็นเดี่ยวเป็นกลุ่มได้หมดจะร้องเล่นเต้นแสดงจะเป็นงานศิลปะงานอาหารทุกอย่างที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์มาโชว์ที่เวทีของเรามาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ อืมนี่
อ่า
และตอนนี้นะครับโชว์ เราย้ำอีกครั้งเลยว่า วันนี้เขาได้รายการวันนี้นะครับ โชว์ สี่ เผ่าไทยศรีสะเกษแฟชั่น ศิลปะสร้างสรรค์จาก Verbena kids Thailand ได้ไปเลย
ซุปเปอร์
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 สุด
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 ปัง
ปังพลัง
ปังพลัง
พลังฮอต
ฮอตค่
ฮอต
ค่ะ
ปรบมือคร
ะ เยั
บ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะใน
้
สาม
สาม
สามร้อยสิบ
ร้อยหกสิบองศา
ร้อยหกสิบองศา
องศา
นิว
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 โชว์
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 สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
บ๊ายบาย